There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
สวัสดีครับพี่น้องหมองปลายชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับมื้อนี้ก็4 โมงแลงครับพี่น้อง4 โมงแลงกลัวๆเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดฐานปล่อยจรวดครับผมปล่อยทะบินล้มร้อนผมวันนี้ไปเฮ็ดไว้ประมาณพุ่นครับพุ่น คันแท้ประมาณพุ่นครับ ลงไปในอ่างครับผมลงไปในอ่างซื้อมือผมบุญเด้อซื้อมือผมบุญ กาวาไปเฮ็ดไว้จักประมาณเกือบ200 เมตรครับผมเกือบ200 เมตรฐานปล่อยจรวดไว้ถอกมาบิดลมร้อนยามคืนครับผม ยามคืนถ้าลมร้อนนี่ผมบ่ย่านครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปแล่นทางวัดครับ แล่นทางอ่างนี่ดึกปานใดผมก็ออกมาแล่นได้ครับนี่ เพราะว่าแล่นทางวัดนี่มันติดโคกครับอันตรายครับยามคืนไปผู้เดียวรอวัดนี่ครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยค้ออำเภอนาเสียจังหวัดมหาสารคามเนาะครับว่าวลมร้อนนี่บ่ต้องห่วงครับว่ามันสิขาดมันบ่ขาดหรอกครับคันบ่มีคนลักตัดเลย แต่ว่าถ้าคนลักตัดนี่บ่ต้องห่วงครับพูนลงอ่างเลยว่าว ลงอ่างนี่ครับอุปกรณ์ผม เอามาแล้ว ไม่ครับไม่ไผ่สองลำนี่ กับเสียม เดี๋ยวขี่ลงอ่างไปเลยครับนี่ขี่ลงไปนั่นนี่ ไปพูดแล้วครับไปมองผมว่ามันโอเคครับผม ไปเจอกันพุ่นเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตขี่รถลงไปก่อนไปเฮ็ดไปพุ่นเดี๋ยวฝ้าวเขาไปว่าวออกมาแลน มื้อนี้วันที่23ครับ เดี๋ยวผมดิบินเปิดล้มร้อนอีกเบิ้งครับพี่น้องโอเคครับผมจวนแน่นอนครับจวนแน่นอนไป คอยลงกับคอยลง โอ้ หนทางคูขากักโอ้ยหาอย่างไม่ต้อง โอ้ <laughs> หาอย่างเลย ไปใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เอาพี่น้องฮอดจุดหมายแล้วมองที่ผมบอก นี่ สั้นไว้มองนี่เลยนี่ ฝังหลักนี่สามหลักนี่ครับนี่ ฝังสามหลัก พูนครับมองผมขี่รถลงมาอยู่พูน จากนี้ไปมองผมขี่รถลงมานี่ ระยะแลนนี่แลนลงไปครับแลนลงไปย้อนเสียกวาวสุดก็ยังได้ถือว่าดีฮอดมองผมลงมาตรงเนินพูนครับต้นไม้พูน ประมาณ250 เมตรครับจากการระยะขี่รถลงมา นี่ครับเด็กน้อยหมู่บ้านเขามาปล่อยอยู่หม่องนี้หม่องคนเก็บผักหลายๆนั่น เขาปล่อยอย่างเขาแลนขึ้นไปพุ่นผมก็ดิปล่อยนี่แหละฐานปล่อยจรวดผมมันมีทางลงมาพอดีครับนี่ มีทางคนขี่มอไซค์ลงมาพอดี ผมก็วาวลงมานี่ผมก็ขี่มอไซค์ถือใส่วาวมาก็ได้ครับแลนไปน้ำหองนี่เพราะสั่นเขาซาเล้งมาก็ได้ เฮ้ยผม ขออนุญาตเฮ็ดฐานปล่อยจรวดก่อนผมบอกว่าบรรยากาศอ่างห้วยค้อนี่สุดยอดครับสุดยอดไคลีครับนี่ สวยงามเลย สนูว่าวก็ดีดังลงไปในอ่างเลยครับดังในลงไปในอ่างครับสะท้อนของหมู่บ้านส่วนหนึ่ง หมู่บ้านตรงแถวติดอ่างนี่ก็สิได้ยินสนูเบิดเลยครับนี่สามหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านเรากวาง แถวปุ่นกับบ้านโขไหลครับบ้านเห็ดไข่บ้านบุตรโคดขึ้นมาพี่ครับ ฝั่งนั้นกับบ้านน้องแสงครับ บ้านดนกอยบ้านลงไปพุ่นครับบุตรโคดโอเค เรียบร้อยแล้วครับฐานปล่อยจรวด จวดล้มร้อนนี่ สั่งอย่างรวดเร็วครับผม การทำฐานปล่อยจรวดอย่างรวดเร็วครับ เสียวย่างเดียวเสียวย่างเว้นครับผม เสียวย่างเว้นคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาถอนเอาฐานปล่อยจรวดเข้าไปทำนั่นแหละครับผม กันเขาหูว่าฐานปล่อยว่าวเขาก็ดิบ่มาถอนเอาหรอกครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าเขาบ่หูเนี่ยเขาถอนเอาแท้ครับเพราะว่าเสานี่เฮ็ดเสาหลักดังอะไรครับผมนี่ ผมเอามานี่ กับซุ้มเอางัวกล้วยมาผูกใส่มันก็ดีถอนครับหลักงูนี่ โอเคครับผม ทำแล้ว เดี๋ยวเฝ้าเข้าบ้านไปว่าวมาแลนก่อน ลมกับวือวือมาแล้วลมเริ่มมาแล้ว มาพี่น้อง ค่ำวันที่23ครับผมค่ำวันที่23ทำฐานจรวด เสร็จใหม่ๆครับเปิดซิงฐานจรวดเลย อยู่ห่างซาเล้งผมไปประมาณ150 เมตรครับ โอเคครับผมขออนุญาต ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลย เอาว่าวไปฐานปล่อยจรวดเลยเปิดซิงเลย <laughs> เอาละได้มันละงานนี้ได้มันละ จวดแน่นอนครับผมจวดแน่นอนรอชมด้วยกันครับจะอยู่หรือเปล่า อยู่ไว้อยู่ว่าครับผมอยู่ละ อยู่ละ เป็นกวินผมอยู่แล้วครับผม มาแล้วครับอยู่บนท้องฟ้าแล้วขออนุญาตหย่อนครับพี่น้อง เฮ้ผม หย่อนก็เกือบเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเอาไปหย่อนเพิ่มตรงนู่นครับตรงต้นไม้ที่จะผูกนะครับ คูอ่างสันอ่างเลย แต่วาวมา นี่ครับน้องฟิวออกมาดูครับผม <laughs> น้องฟิวออกมาเยี่ยมละมาวิ่งออกกำลังกาย ไปมันอยู่เด้ อยู่ลมแห้งไปเนี่ยลมมันแห้งเนาะเดี๋ยวเอาสวัสดี FC นี่ครับ หัวเลี้ยวหัวต่อชวนมาเล่นอ่างครับนี่คนนี้เลย
สถานที่ครับ เมือง มัดบังได้ก็ได้ว่าแต่อย่ามัดบังหัน
<laughs> มันมองหันคนที่ตัดบ่
รันเวย์ คือมาทางพื้นมองห้วยกับมองนี่เป็นรันเวย์ มันสิมาแล่น
อ๋อ
ฮะน้ำลงมองได้มาอึด
ไปไหน
ไปพูนตกว่าละกวง
ไปไหนล่ะเซียนวาว
เช่นวาวเมื่อคืนวาวขาดลงน้ำ
กาดลงน้ำ
นี่ละแถวนี้ละ
อ๋อแกไปน้ำมาได้บ่ล่ะ
ได้ยินเสียงแกงสนุอยู่แล้วบางหัน
อ๋อ
<laughs> คือที่ออกมาอยู่ได้ยินเสียง
น้องฟิวก็ลงมาเยี่ยมชมเฉยๆครับผม
เอาว่าวมาด้วยไม่ได้มาเล่นนี่ไม่ได้มาเล่นมานั่นนี่เล่นว่าว
<laughs> เดี๋ยวก็ดีแลนออกกำลังกายกันผมว่างน้ำหนักขึ้นแล้วแลนหลังคู่แหละช่วงไหนบ่ได้แลนวาวกัน พี่น้องช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน เดี๋ยวเอาว่าวไปผูกกันนู่นน่ะแถวต้นมะขามเคียนู่นข้างบน โอเคครับผม พี่น้องตอนนี้ก็ เอาซาเล้งขึ้นมาตรงนี้แล้วครับผมนี่ขึ้นเนินเลย เนินคูอ่างครับเก็บน้ำแล้วก็จะผูกโซนนี้แล้วครับผมนี่โซนต้น สำสานี่ครับนี่ต้นขามเคียนี่ฮะ ว่าวก็อยู่บนท้องฟ้าแล้ว โอ้ลมดีครับผมลมดี ลมแจ๋วเลยจวดแน่นอน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวว่างๆต้องเอาว่าวไฟมาเปิดแถวนี้บ้างครับให้ลมแรงกว่านี้ก่อน บักจ่าหมานมาเปิดลมร้อนแถวนี้เลย วันนี้เปิดด้วยน้องเพนกวินไปก่อนครับ นิ่งเลยครับผมนิ่งเลย สนูขวดใบเล็กครับวันนี้ฟังเสียงเติร์ดๆหน่อย โอเคครับผม ขออนุญาตผูกว่าวครับผม เดี๋ยวสัก 2-3 ทุ่มค่อยออกมาดูอาการว่าว พี่น้องดูการว่าวหน่อยครับผมดูการว่าวกันหน่อย โอ้สนูลั่นเลยครับ นี่ประมาณทุ่มหนึ่งเอง สนูลั่นละ นี่ครับว่าว กระป๋องใส่เชือกครับถังใส่เชือกก็ผูกไว้ตรงทิ้งไว้ตรงนี้ครับผมนี่ ข้างกองฟางเลย ซ่อนๆไว้หน่อยเดี๋ยวพวกใต้กบใต้เขียดมาเจอครับโดนขโมย ว่าวก็คือผูกไว้ต้นแก่นคูนครับผมนี่ผูกไว้ต้นแก่นคูนเลย ลมยังเดือดครับผม โอ้โห รู้งี้เอา บักจ่าส่งมาปล่อยดีกว่าครับ แต่ว่าเป็นการทดสอบวันแรกครับผมวิ่งตรงอ่างเนี่ย เอาว่าวตัวที่เทพๆของเรามาไม่ได้ครับเดี๋ยวมันหาย <laughs> กลัวมันหายครับต้องเอาตัวเก่ามาก่อนครับนี่ สายเบาเลย น้องเพนกวินนี่จัดเลย โอ้โหเชือกดึงไม่กระดิกเลยครับผม ลมยังกับลมหนาวครับผมนี่ ลมสุดยอดมากครับวันนี้ ในการเปิดลมร้อน ทางริมคลองก็มีปล่อยประมาณ 2-3 ตัวครับผมได้ยินเสียงธนูอยู่ อ่ะเข้าบ้านครับพี่น้อง พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกัน โอเคผมชุดแน่นอนครับชุดแน่นอน สบายดียามเช้าพี่น้องนี่ครับ ออกไปตกปลาครับผมออกไปตกปลา อุปกรณ์ก็มีเบ็ดครับมีคันเบ็ด เหยื่อที่เป็น sinking เพอร์มิฮาวครับผม เหยื่อเป็น sinking เพอร์มิฮาวตัวเก่าครับปลากระสูบกินโคตรดีครับตัวนี้ ซื้อมาจาก Lazada นี่ครับกระชังใส่ปลา อ่ะ ดูว่าวหน่อยครับผมดูว่าวหน่อย บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยค้อตอนเช้าครับผมนี่ ถ้าว่าผมมันลงมันก็คงจะลงแถวน้ำนะครับผมนี่ครับซอดแจ้งครับผมนี่ ซอดแจ้งครับ สำหรับน้องเพนกวิน นิ่งเลยครับพี่น้องนิ่งเลย ลมล้วนดีครับลมร้อน ถือว่าเริ่มต้นการเปิดฤดูลมร้อนอย่างสวยงาม นะครับอีกตัวหนึ่งของน้องฟิวครับผมอีกน้องฟิว ของน้องฟิวก็จุฬาเหมือนกันครับ แล้วก็นั่นอีกตัวหนึ่งครับผมอีกตัวหนึ่งจุฬาสีดำ ของเซียนเจหรือเปล่าครับเนี่ยเซียนเจ เจ้าของ ว่าวสองห้องที่ชอบมาวิ่งอยู่ตรงอ่างเนี่ยครับผม ล่อตาล่อใจผมเหลือเกินผมก็เลยออกมาแจมเลยครับ ก็สามประสานครับผมสามประสานจุฬาซอดแจ้ง สามตัวตอนเช้า เขียวผม นี่ ปลูกไว้ต้นแก่นคูนอย่างดีเลย อ่ะเดี๋ยวมันสายครับผมไปตกปลาดีกว่าจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน ตกปลาเสร็จแล้วสายๆค่อยมาว่าวลงครับผม โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน ตีปลากระสูบกันแถวหน้าดินนู่นแหละครับแถวหน้า คันอ่างนู่นครับสันอ่างนู่น โอเคครับผมจวด